BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น HONDA JAZZ GE นะคะ วันนี้ลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งเป็นชุด projector Bi-LED Laser Raptor ห้าสิบห้า วัตต์ พร้อมวงแหวน เซเว่น ดี นะคะ Daylight Audi Style Devil Eye สีน้ำเงินค่ะ ไฟต่ำค่ะ เปิดไฟต่ำ Devil Eye ดับอัตโนมัตินะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ เปิดไฟเลี้ยววิ่งนะคะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ คัตออฟคมๆนะคะ ไฟสูงค่ะ เดี๋ยวเราชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถค่ะ สูงค่ะ โอเคค่ะ ทางร้านนะคะ มีห้องตั้งไฟในระดับมาตรฐานนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอัปเกรดชิ้นงานดีๆเนียนๆแบบนี้ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ